สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำ พระที่อยู่ในชุดภูธารวดีนะครับ ของท่านอาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์พระขุนแผนนะครับผม จะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับจะออกสีแดงอ่อนๆนะครับผม นี่ด้านหน้าก็เป็นพระพุทธนะครับ อยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะปั๊มปั๊มตรายัน ภูธาวดีนะครับผมลักษณะคล้ายๆเจดีย์นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับองค์พระพุทธนะครับองค์นี้กด ได้ติดหน้าติดตาชัดเจนนะครับ มีเม็ดตาให้เห็นเลยนะครับ นี่ มวลสารก็จะออกเป็นคล้ายๆลักษณะคล้ายสีชมพูอมแดงนะครับ เป็นเนื้อผงว่านสบู่เลือดนะครับผมซึ่งมี เป็นของทนสิทธิ์นะครับเป็นว่านที่ทนสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ นี่ซุ้มเรือนแก้วก็จะชัดมากเลยนะครับ ตรงนี้กดพิมพ์มาได้ติดค่อนข้างชัดนะครับ นี่พิมพ์ชัดสวยงามนะครับ นี่นะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะปั๊มตรา เป็นตราตัวเดียวกับยันภูธาวดีนะครับ ลักษณะคล้ายยันอุณาโลมอยู่ในเจดีย์นะครับ นี่เป็นตราปั๊ม นี่นะว่านสบู่เลือดก็จะออกสีแดงอมชมพูนะครับ นี่ นี่นะครับสวยงามนะครับผม นี่ ส่งจากด้านข้างนะครับ นี่ ด้านข้างก็จะเป็นแม่พิมพ์มีเส้นบังคับพิมพ์อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นเนื้อนูนเด่นปิ้นออกมานะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ นี่มีมวลสารด้วยนะครับ ก้านว่านสีดำนะครับ นี่ นี่นะครับ พระชุดนี้นะครับก็ได้รับการปลุกเสกพิธีใหญ่ที่ วัดองค์ปฐมพระเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็อีกสองครั้งที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม เกจิที่ร่วมปลุกเสกที่วัดพระปฐมเจดีย์นะครับก็มี หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ หลวงพ่อเต้นะครับวัดสามง่ามนะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีพระท่านคล้ายนะครับวัดสวนขัน หลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะครับหลวงพ่อปานวัดเขาอ้อ อาจารย์คงวัดบ้านสวนนะครับอาจารย์หมุนวัดเขาแดงตะวันออกนะครับ แล้วก็มีอาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับซึ่งขณะนั้นท่านเป็น ชีปะขาวอยู่นะครับผม พิมพ์ขุนแผนนี่ก็พบเห็นได้น้อยนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ นี่ เป็นพระที่มีประสบการณ์ดีนะครับผม แต่ราคายังไม่แรงนะครับยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับเป็นหลักร้อยปลายๆนะครับ นี่ในส่วนของพิมพ์ขุนแผนนะครับสร้างน้อยหายาก ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลทั่วไปนะครับมาแนะนำกันอีกนะครับผม อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ